กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับใน Philosophy Daily รายการที่พาแนวคิดของนักปรัชญามาเล่าให้เข้าใจกันแบบง่ายๆ ฟังแล้วนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ วันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อสุดชิคที่ว่าอย่ากลัวที่จะเลือก เพราะการไม่เลือกก็คือการเลือก แนวคิดสุดล้ำของฌอง-ปอล ซาร์ตร์ นักปรัชญาสาย Existential ที่สอนว่าชีวิตคือการเลือกและคุณไม่มีทางหนีจากมันได้โอเค ลองคิดตามกันดูนะครับ เคยไหมที่เราเจอสถานการณ์ยากๆ ต้องตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำดี จะเดินหน้าหรือว่าจะหยุดอยู่กับที่ดี และเราก็คิดว่าไม่เลือกอะไรเลยดีกว่า ชาร์ตบอกว่าการไม่เลือกก็เท่ากับว่าเรากำลังเลือกเพราะผลลัพธ์ของการไม่ทำอะไรเลย ก็คือผลลัพธ์ของการเลือกที่จะอยู่นิ่งเฉย ตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าคุณไม่เลือกที่จะเรียน หรือไม่เลือกที่จะลงมือทำตามความฝัน นั่นก็เป็นการเลือกให้ตัวคุณเองอยู่ที่เดิม ฟังดูแล้วอาจดูเหมือนถูกบังคับใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เพราะการเลือกคือการที่เรามีอิสรภาพที่จะกำหนดชีวิตของเราเอง ไม่มีใครมาบังคับคุณได้ ชาร์ตบอกว่าเราเป็นผู้สร้างชีวิตของเราเอง การเลือกในแต่ละครั้งคือสิ่งที่เรากำหนดว่าเราจะเป็นใคร และจะเดินไปในทิศทางไหน ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาดีหรือมันแย่ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรับผิดชอบต่อการเลือกของเรา และเรียนรู้จากมันครับ ทีนี้ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่ามีอะไรที่คุณกำลังลังเลไม่กล้าตัดสินใจอยู่หรือเปล่า บางครั้งเรากลัวเลือกผิดจนลืมไปว่า การไม่เลือกเลยก็คือการเสียโอกาสไปโดยปริยายครับชาร์ตบอกว่าการเลือกมันไม่มีถูกหรือผิดแบบตายตัวหรอกครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณได้เลือกสิ่งที่เป็นคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกให้ทำ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากไว้ว่าอย่ากลัวการเลือก แต่จงกลัวการไม่เลือก เพราะทุกการเลือกคือการเติบโตครับ ทุกความผิดพลาดคือบทเรียน ทุกความสำเร็จก็คือรางวัลที่คุณสร้างมันขึ้นมาเองเจอกันใหม่ใน Philosophy Daily ตอนหน้า และอย่าลืมนะครับ ชีวิตเป็นของคุณ อย่าปล่อยให้การกลัวที่จะเลือกมาขโมยมันไปจากคุณ สวัสดีครับ